สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางครับผมหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับ นี่ก็มีรถเข้าใหม่มาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเนาะ อีกหลายคันนะครับ แล้วก็รถล้อเช็คล้อเก็บงานอีก หลายหลายคันอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับเนาะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ติดถนนสายตาล่อห้วยเปงฝั่งนี้ไปตังน้ำตกแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปาน ส่วนฝั่งนี้ไปตัง เทศบาลอำเภอเมืองลำปางนะครับ กิโลเมตรที่8ติดกับร้านข้าวแตนธานีนะครับ มีทั้งอุปกรณ์มือสองนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งนะครับ มีจำหน่ายลองมาแอ่วหากันนะครับเข้าหามป้าโทรหาเด้อ0813662756 เริ่มกันแรกนะครับกันนี้ L4018 DT ปี 63 นะครับ ชั่วโมงทำงาน 1,800 ชั่วโมง ยางใหม่ 4 เส้น เครื่องดีไม่เคยแกะนะครับเนาะกันนี้เช็คพร้อมใจฮือนะครับ โดยภาพรวมแล้วกันนี่ก็เป็นรถเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับเหมาะกับโรงนาเป็นงาน เป็นพวกงานนานะครับเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะมีความคล่องตัวนะครับทำงานส่วนตัวนะครับหรือว่ารับจ้างนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นงานนานี่สู้บ่ถอยนะครับเนาะนี่ครับมากเดิมครบทุกจุดนะครับน็อตคลัตช์บ่เคยแกะนะครับกันนี่ เครื่องฟรีสตาร์ททิ้งงานนะครับ เครื่องแน่นอยู่นะครับ กันนี่อุปกรณ์ในส่วนของพวก อุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะมี 2 ชิ้นนะครับ มีไม้มีดหน้าครับผานพวนช้างนะครับ ก็จะเป็น ผาน5ครับนี่นะครับ เป็น DH225 E Pro นะครับ ตรงรุ่นเปิดนั่นนะ ครับ นี่เครื่องฟรีสตาร์ทติดงานครับทำงานมาแล้ว1,800 ชั่วโมงนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับรถใช้มือเดียวนี่ รถใจมือเดียวเลยนะครับขับมือเดียวสบายๆนะครับระบบไฮดรอลิกดีนะครับ นี่ฝากไว้กับกันหนึ่งนะครับ คูโบต้า L4018 DT ครับปี 63 1,800 ชั่วโมงนะครับ 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาทนะครับ ส่วนคันถัดไปนะครับคูโบต้า L5 L4018 SP นะครับครับก็นี่ 399,000 บาทนะครับรถสีเดิมทั้งคันเช่นกันนะครับ เครื่องเกียร์ดีบ่เคยแกะนะครับ ก็นี่ก็งามอยู่ครับยางหน้ายางหลังก็ 85%บวกนะครับท้ายสีเดิมนะครับแฮงดีอยู่นะครับคันนี้ใช้งานไป 1,000 ชั่วโมงนะครับมีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ คันนี้ก็ 399,000 บาทนะครับ ผานพวนจ้างตัวคันนี้ก็มาเป็นเฮฟวีพัดนะครับDH225 เฮฟวีพัด ส่วนคันถัดไปนะครับ L5018DT นะครับคันนี้ปี 62 นะครับเช็คพร้อมใจงานเฮ้อนะครับ เครื่องนี้บ่เคยแกะนะครับยางหน้ายางหลังประมาณ 70%อยู่นะ65-70%เนี่ย ก็นี่เก็บสีหมอกงามนะครับ เช็คพร้อมใจเฮือนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอย่างเฮือละก็นี่ใช้งานไป2,200 ชั่วโมงครับรถปี 62 นะครับนี่เช็คพร้อมใจเฮือเปิดราคาเพียงแค่ 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาท มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน 6 นะครับ คันถัดไป คันนี้ 50 DT เช่นกันนะครับ 50 DT คันนี้ปี 59 นะครับ รุ่นขยับฐานล้อได้ นี่ได้ยางหน้าใหม่กู้นะครับคันนี้ปี 59 ชั่วโมงใช้งานไป ประมาณ1,700 ชั่วโมงช่วงเนี้ยครับไทยแหงดีอยู่นะครับคันนี้ก็ได้ยางหน้าใหม่กู้ยางหลังก็ประมาณ 65 7เกือบ 70%นะครับ ครับ เครื่องดีมีไอนะครับนี่ผมเช็คละระบบไฮดรอลิกขึ้นเร็วลงเร็วนี่ครับเครื่องเสียง สมาร์ท เสียงเครื่องก็โอเคอยู่แน่นอยู่นะครับระบบไฮดรอลิกดีนะครับผมเช็คเรียบร้อยละนี่คันนี้เปิดราคา 429,000 บาทเช่นกันนะครับ 429,000 บาทมีอุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ผานพรวน 6 นะครับใบเซาซีนะครับเสียงเครื่องโอเคอยู่ นะครับ คันถัดไปนะครับคันนี้ 50 DT นะครับเนาะ L5018 DT คันนี้ปี 60 ครับคันนี้ปี 60คันนี้ใช้งานไปประมาณ1,700 ชั่วโมงกว่าเกือบ1,800คันนี้ก็ งามอยู่นะครับเครื่องแน่นอยู่ ยางหน้าก็ประมาณ 80% ยางหลังได้กู้ใหม่นะครับปี 60 อุปกรณ์ใบด้านหน้าผานพรวนช้างนะครับ 429,000 บาทนะครับ ส่วน 50 SP กันนั่นกันงามๆติดมาจำล้อลูก้าเนอร์ครับเนอร์กันสุดท้ายนะครับ L3608 SP นะครับปี 57 319,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็เข้ามาพอกันนะครับวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ